สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาเจอเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆเรียนตามหัวข้อนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนจะได้มีงานอยู่สองข้อครับ ในส่วนของก่อนที่นักเรียนจะไปทำในสองข้อนั้น คุณครูจะขอค่อยๆอธิบายจากตัวอย่างครับ จะเห็นว่าในรูปภาพจะมีภาพที่ประกอบไปด้วยถ่านไฟฉายขั้วบวกขีดยาว ขั้วลบขีดสั้น อันนี้ก็คือเป็นขั้วบวกนะครับ อันนี้คือขั้วลบ จากนั้นทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าจะไหลจากบวกไปลบ ดังลูกลูกศรในภาพ ก็จะไปเจอกับหลอดไฟครับ ซึ่งในภาพจะมีหลอดไฟอยู่สองหลอด และจะกลับเข้ามาผ่านอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าสวิตช์ซึ่งในภาพนั้นจะเป็นสวิตช์แบบวงจรปิด ก็คือกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านได้ จากนั้นจะเข้าไปที่ขั้วลบ ถ้าครบวงจรแบบนี้ไฟจะสว่าง นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะระบายสีเหลืองที่หลอดไฟด้วย จากภาพซ้ายมือมาดูขวามือครับ เราจะต้องมาฝึกเขียนสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า ก็พิจารณาจากถ่านไฟฉายจะเห็นว่ามีขีดสั้นและขีดยาว ขีดยาวคือขั้วบวก ขีดสั้นคือขั้วลบ ยาวหนึ่งสั้นหนึ่งเท่ากับถ่านหนึ่งก้อน หรือจะเรียกว่าหนึ่งเซลล์ไฟฟ้าก็ได้นะครับ จากนั้นกระแสไฟฟ้าก็จะไหลเข้าไป ผ่านหลอดไฟสองหลอด และผ่านสวิตช์แบบวงจรปิด จากนั้นก็จะกลับเข้ามาที่ขั้วลบ ถ้าครบวงจรแบบนี้ หลอดไฟจะสว่าง ก็ให้นักเรียนระบายสีเหลืองเข้าไปที่สัญลักษณ์ไฟฟ้าด้วย มีงานอยู่สองข้อครับ ค่อยๆพิจารณาดูว่าในสองข้อนี้จะทำอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาดูในภาพต่อไปครับ ในภาพต่อไปจะว่าด้วยเรื่องของเซลล์ไฟฟ้า ถ้าหนึ่งเซลล์ก็จะมี หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองเซลล์ก็นำมาบวกกัน สามเซลล์ก็นำมาบวกกัน ก็จะได้ สาม โวลต์และ สี่จุดห้า โวลต์ตามลำดับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ่านไฟฉายส่วนใหญ่ตามบ้านนักเรียนก็จะอยู่ไซส์ที่ประมาณ เอ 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 นะครับ ที่เรานิยมนำมาใส่ถ่านนาฬิกา ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าในภาพต่อไปนั้นจะอธิบายเพิ่มเติมยังไงครับ เราจะเห็นเลยว่าเมื่อนักเรียนเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายเข้าไปนะครับ ภาพแรกถ้าเราพิจารณาไฟจะสว่าง แต่จะสว่างไม่ได้มาก ถ้าเทียบกับถ่านสองก้อนครับ ถ้าถ่านสองก้อนไฟจะสว่างมากขึ้น สามก้อนก็จะยิ่งสว่างมากขึ้น และยิ่งใส่จำนวนถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้าเข้าไปมากๆ ถ่านก็จะยิ่งทำให้หลอดไฟนั้นสว่างมากขึ้นครับ แต่หลอดไฟนั้นก็จะมีลิมิตในการรับกระแสไฟฟ้า ถ้านักเรียนใส่มากเกินไป อาจจะทำให้หลอดขาดได้ครับ ในภาพต่อไปก็จะเป็นในส่วนของชนิดของถ่านต่างๆ ถ่านที่นักเรียนคุ้นเคยก็จะเป็นถ่านลักษณะ เอ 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 หรือถ่านที่ใส่นาฬิกาทั่วไป แต่ยังมีถ่านชนิดอื่นๆครับ เช่นถ่านกระดุม คราวนี้ด้านล่างเซลล์ไฟฟ้าครับ การไหลของเซลล์ไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปลบ อิเล็กตรอนจะไหลจากลบไปบวกครับ ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน เราจะเรียกมันว่าเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดไม่ได้ต้องการพลังงานแค่หนึ่งก้อนครับ บางอย่างจำเป็นจะต้องใช้พลังงานมาก เขาก็เลยเอาเซลล์ไฟฟ้ามารวมกัน ถ้าแบตเตอรี่ นักเรียนน่าจะพอรู้จักแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ แบตเตอรี่รถยนต์ ตรงนี้ก็คือการประกอบไปด้วยเซลล์ไฟฟ้าตั้งแต่สองเซลล์ขึ้นไปมารวมกันครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของปริมาณกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆได้มากขึ้นครับ ในส่วนของภาพนี้จะเป็นตัวอย่างการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม ซ้ายมือของนักเรียนจะสังเกตว่าหลอดไฟจะสว่าง แต่พอนักเรียนมีการปิดหรือถอดออกหนึ่ง หนึ่งหลอดนะครับ หรือหลอดนั้นเสียไปแม้แต่หลอดเดียว จะทำให้ที่เหลือทั้งหมดดับไปทั้งหมด อันนี้คือข้อจำกัดของการต่อแบบอนุกรมครับ เรายังมีในส่วนของการอธิบายแบบออนไลน์ในชั่วโมงของวิทยาศาสตร์กันอีกมากมายครับ ก็ให้นักเรียนทุกคนเข้ามาเรียนแล้วก็เจอเจอกันนะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ป หก วันนี้ ก็คุณครูขอจบในส่วนของการสรุปเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม แล้วเจอเจอกันในชั่วโมงออนไลน์ต่อไปครับ สวัสดีครับ